เมื่อครู่นางบอกข้าว่าจะเก็บศพข้า คาดว่าในใจนางคงเห็นข้าเป็นคนในครอบครัวแล้ว
อืม ฮะ ข้าว่าความหมายของฮูหยินคืออยากให้ท่านไปตายมากกว่านะ
จริงเหรอ มีความหมายเช่นนี้เหรอ ข้าจะจำไว้
เมื่อครู่ข้าน้อยไปจับชีพจรให้ฮูหยิน พิษในร่างกายของนางมีความร้อนสูง สามารถหักล้างกับพิษขี้เถ้าคิมหันในร่างกายท่านได้พอดี หากต้องการยาถอนพิษแล้วก็เกรงว่า จะต้องใช้เลือดของท่านเป็นตัวนำยาแล้ว เดี๋ยว วิธีนี้มันทำร้ายร่างกายเกินไป ช่างเถอะช่างเถอะช่างเถอะ <laughs> นี่ เฮ้ย
ข้าเป็นฮูหยินของราชครู ฉะนั้นห้องหนังสือของราชครูข้าจะเดินดูรอบๆก็คงไม่เป็นไรใช่ไหม
นายท่าน หากยังไม่เข้าไปอีกเกรงว่าฮูหยินจะมีอันตราย
กลับไป มาที่ห้องหนังสือข้าทำไม
เออ
ให้ข้าเดานะ มาหาหลักฐานจับผิดข้าใช่หรือไม่ เจ้าอยากรู้เรื่องอะไร ไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้ลำบาก ข้าบอกเจ้าได้หมดทุกอย่าง
ฮะ ได้ ท่านเป็นคนฆ่าพระศาสุระใช่ไหม
เจ้าก็เห็นกับตานี่
เหตุใดท่านต้องฆ่าพระศาสุระด้วย
ข้าฆ่าพระศาสุระ เพราะความแค้นของข้ากับราชวงศ์ ไม่ใช่แค่พระศาสุระ ฮ่องเต้ ฮองเฮา แล้วก็พี่ชายรัชทายาทของเจ้าไม่มีใครหนีรอดไปได้หรอก
ท่านฆ่าผู้บริสุทธิ์ช้าเร็วกรรมตามสนองแน่ ข้าจะรอวันที่ได้เก็บศพท่าน
เก็บศพเหรอ
ฮะ อ้าวนายท่านฮูหยินเป็นยังไงบ้าง
เมื่อครู่คุยกับข้าอยู่สักพักน่าจะหลับไปแล้ว
คุยเหรอ <laughs> เสียงดังไม่น้อยเลยนะ
เมื่อครู่นางบอกข้าว่าจะเก็บศพข้า คาดว่า ในใจนางคงเห็นข้าเป็นคนในครอบครัวแล้ว
ข้าว่าความหมายของฮูหยินคืออยากให้ท่านไปตายมากกว่านะ
จริงเหรอ มีความหมายเช่นนี้เหรอ ข้าจะจำไว้
เมื่อครู่ข้าน้อยไปจับชีพจรให้ฮูหยินพิษในร่างกายของนางมีความร้อนสูงสามารถหักล้างกับพิษขี้เถ้าคิมหันในร่างกายท่านได้พอดีหากต้องการยาถอนพิษแล้วก็เกรงว่า จะต้องใช้เลือดของท่านเป็นตัวนำยาแล้ว เดี๋ยววิธีนี้มันทำร้ายร่างกายเกินไปช่างเถอะช่างเถอะช่างเถอะ <laughs> นี่ เฮ้ย
พอหรือยัง
พอแล้ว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  ให้ตายสินายท่าน วิธีนี้1 วันใช้เลือด1 ครั้งเท่านั้น ท่านทำเช่นนี้แล้วก็จะต้องบำรุงร่างกายอย่างหนักเลย
ไปเตรียมยาเถอะ ฮูหยินไม่ชอบกลิ่นคาว เจ้าคิดหาวิธี กลบกลิ่นคาวเลือดในยาซะ
<laughs> เฮ้ย นายท่าน ท่านทำเพื่อฮูหยินมากมายเช่นนี้เหตุใดถึงต้องทำให้นางทั้งโกรธทั้งเกลียดอีกเล่า เฮ้ย ข้าว่าท่านบอกฮูหยินไปจะดีกว่าไม่แน่นะนางอาจจะตกหลุมรักท่านก็ได้
ความหมายของเจ้าคือให้ข้าใช้บุญคุณมาเรียกร้องผลตอบแทนเหรอ ข้าไม่เป็นเหมือนบุรุษพวกนั้นหรอก ที่จะมาเสแสร้งทำดีเพื่อให้นางหวั่นไหว อีกอย่างข้าจะบอกเจ้าให้ ฮูหยินของข้าคนนี้ ไม่ใช่สตรีแสนดีจากตระกูลผู้ดีหรอก
คุณหนูเจ้าคะวันมะรืนเป็นงานเลี้ยงไหว้พระจันทร์ในวังนายท่านฮูหยินคุณชายล้วนไปกันหมดในที่สุดก็จะได้เจอครอบครัวแล้ว
คุยอะไรกัน ดูท่าจะสนุกกันมาก
คุยว่าจะฆ่าท่านยังไง
คุณหนูท่านอย่าล้อเล่นเช่นนี้เลย
เช่นนั้นคิดออกหรือยังล่ะ ดูท่าจะยังคิดไม่ออกสินะ ก็จริง ที่ข้ารู้จักพิษ100 ชนิดเจ้าวางยาพิษฆ่าข้าไม่ได้พูดถึงเรื่องกระบี่ฝีมือเจ้าก็สู้ข้าไม่ได้คิดอยากฆ่าข้าคงยากหน่อยนะ
งั้นข้าขอถามท่านราชครู หากข้าอยากฆ่าท่านควรจะใช้วิธีไหนดีล่ะ
ไม่สู้ตั้งแต่วันนี้ไป ข้าสอนวิชาร้อยพิษกับเจ้าให้เจ้าฝึกกระบี่ว่ายังไง
ท่านจะสอนข้าว่าจะฆ่าท่านยังไงด้วยตัวท่านเองเหรอ
เจ้าตั้งใจเรียนให้ดีพอเรียนสำเร็จก็สังหารอาจารย์
ฉะนั้นข้าตั้งใจเรียนแล้วนานแค่ไหนที่ข้าจะสังหารท่านได้
30 ปี ยาวางไว้บนโต๊ะแล้วอย่าลืมดื่มล่ะ อย่าคิดเล่นแง่อะไรเลย
ข้า ข้าใช้พิษฆ่าท่านไม่ได้ เช่นนั้นถ้าข้าไม่ใช้พิษล่ะ ฮะลุยจูจะช่วยข้าเขียนจดหมายที่ส่งไปให้ท่านพี่ของข้า ในวันงานเลี้ยง ให้ท่านพี่ข้าช่วยนำของมาให้ข้า ลุยจู ลุยจู
ฮะ คุณหนู ตอนที่ท่านอยู่กับราชครูน่ากลัวมากจริงๆอะ
อ๋อ
ขนม